แอฟทักษอรเปิดซีนที่ชอบในซีรีส์หารักด้วยใจเธอขนลุกเทคเดียวผ่าน นับว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่สวยและเก่งมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับแอฟทักษอรมีผลงานให้แฟนคลับได้ติดตามมากมาย และแต่ละบทบาทเธอทำออกมาได้ดีมากๆเลยแหละค่ะ โดยล่าสุดแม่แอฟโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยซีนที่ชอบจากซีรีส์เรื่อง หารักด้วยใจเธอ Find Yourself โดยบอกว่าเป็นอีกหนึ่งซีนที่ชอบค่ะ เบื้องหลังถ่ายทำกันสบายๆ ไม่เครียดเลย ตอนซ้อมยังหัวเราะกันทั้งคุณชานนท์และพี่เพชรผู้กำกับ พอถ่ายจริงจำได้ว่าเทคเดียว พี่เมย์ พี่ตุลตากล้องคือเก่งมาก handheld วิ่งมารับทันหมดทั้งแหวน ทั้งน้ำตา เราเบื้องหลังกลบเกลื่อนความงองแงของพี่หยิน คืนนี้ตอนอวสานแล้วนะคะ แฮชแท็ก หารักด้วยใจเธอ แฮชแท็ก find yourself ที เอช